สวัสดีครับ วันนี้จาก barcode d d dot com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวเครื่องสแกนหน้าลงเวลา MB20 นะครับ หรือ Bio ยี่สิบ นะครับ ตัวเครื่องก็จะรองรับการสแกนหน้านะครับ ได้ สองร้อย หน้านะครับ ลายนิ้วมือเนี่ยได้ ห้าร้อย ลายนิ้วมือนะครับ
กรุณาลองใหม่
record เนี่ยได้ ห้าหมื่น record นะครับ ตัวเครื่องยังมีการรองรับการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ผ่าน แลน นะครับ ทั้งตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการเชื่อมต่อ Access Control นะครับ ควบคุมประตูนะครับ แต่ว่าในส่วนอุปกรณ์ควบคุมประตูเนี่ยเป็นออปชันเสริมนะครับ ดังนั้นผมจะลองเก็บใบหน้าให้ดูนะครับ จัดการผู้ใช้ใหม่นะครับ ผู้ใช้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการบอกว่าเราจะเก็บเป็นลายนิ้วมือใบหน้านะครับ หรือรหัสผ่านนะครับ คราวนี้ผมจะเก็บเป็นใบหน้านะครับ
โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับ หลังจากเก็บลายนิ้วมือใบหน้าเสร็จแล้วนะครับ จะลองสแกนใบหน้าดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วตามสเปคเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับ ตัวเครื่องก็ยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือแต่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
กรุณาลองใหม่
แต่ในส่วนนี้ผมผมยังไม่ได้เก็บลายนิ้วมือไว้นะครับ แล้วก็เพราะในกรณีอยู่ที่มืดเนี่ยก็จะมีแสงอินฟราเรดด้วยนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ จาก barcode d d dot com